สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Mark kk นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Lego League of the Last หรือ The อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บ 4399 ของเรา นี่ครับ หน้าตา 4399 เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้เรา search หาคำว่า Lego L E G O Lego มีครับ Lego Marvel Super Hero Lego Batman Will Y หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นี่ครับ Lego อันที่ 3 ครับที่ผมโหลด แล้วก็มี Lego Star Wars ครับ เดี๋ยวผมรอซื้อเมมใหม่แล้วผมจะมาสอนโหลด Lego นี่ครับ แล้วก็จะมา cast ด้วย เดี๋ยวตอนนี้ผม cast Lego League of the Last ก่อนนะ ผมเข้าให้ดูครับว่ามันเล่นได้จริงครับ นี่ครับ ผมเข้ามาแล้ว นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ ให้เรากดข้ามกันไปเลยครับ นี่ครับ เข้าอันแล้ว นี่ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มเล่นใหม่ต้อง New Game นะครับ นี่คือผม save ไว้แล้วนะครับ ผมก็เข้า save ผม นี่ครับ อย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันกำลังโหลดอยู่นะครับ ก็ขอบอกไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และกดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆท่านดู โอเค
Ring passed to Isildur.
นะครับ เล่นได้จริงครับ
One chance to destroy evil.
นะครับ เห็นไหม บอกแล้วว่าเล่นได้จริง อ๋อ ตกได้ไงวะ เนี่ย ตกอีกแล้ว โอเค ก็บอกแล้วนะครับว่ามันเล่นได้จริง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ